สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เอ็ม เอ็ม อาร์ พี จี แล้วก็ต่อด้วยตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้นะคะ จริงๆชื่อเกมมันคือ Lupinus นะ โอเค นี่คือการเลือกเลือกตัวละครการสร้างตัวละครนะคะ อันนี้เป็นผู้ชายนะ เราต้องเป็นผู้หญิงตรงนี้ รอ นี่ค่ะผู้หญิงผู้หญิงน่ารักมากดูสิ โอเค อันนี้คือทรงผมนะคะ เราจะรอแรกๆ นี่อันนี้ผมสั้นน่ารักดีนะ แล้วก็อันนี้เป็นผมยาวนะคะ แต่ยาวไม่ได้มากนะ ก็กึ่งกึ่งสั้นกึ่งยาวแหละ แล้วก็มีหน้าม้านะคะ แล้วก็โทมบอย ประมาณนี้จะทรงผมคล้ายๆผู้ชายนะคะ โทมบอยทู คล้ายๆผู้ชาย
ทอมทอมไม่ใช่ทอมบอย เขาเป็นทอม ผมของทอม
อ๋อ โอเค
อ่านยังไม่ออกเลยภาษาอังกฤษ
แล้วก็ไอ้นี่อ่านไม่ออก
ตายแล้ว สวยนะเนี่ยทรงนี้
Ponytail หางโพนี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้
Pigtail
Pigtail หางหมู ถักเปียปะเนี่ย
เปีย
อันนี้
Medium hair ผมปานผมผมยาวปานกลางอะ
อ๋อ Medium hair two
Medium hair สอง
แล้วก็ต่อไป Slide Pony นี่ค่ะ เราชอบอันนี้ แต่ว่า
เลื่อนไปอันที่สองเลย
แปลได้สองหมายความว่าไง
ก็คือเลื่อนเป็นอันที่สองไง มันก็จะเป็นผมชุดที่สองอะ
อ๋อ อันนี้ผมสั้นแล้วก็
ผมปิดหน้า
Princess Cut Bob
บ๊อบ
Bob ไง โอเคค่ะ
Early Short Bob
เป็นแนวผมสั้นมีหน้าม้านะ แล้วก็
Bunches
เอ้ย
สองข้าง
มัดผมสองข้างแบบรอนๆด้วยอะ
รอนรอน
รอนนะคะ รอน
ลอนลอน เออ
เอ้ย อันนี้ผมยาว ยังไม่ค่อยชอบเลยอะ อันนี้เป็นผมยาวธรรมดานะคะ ยาวแบบปกติเลย long hair อันนี้คือยาว
Long hair
อยากว่ามีหน้ามาสไลด์ด้วยนิดนึงนะ แล้วก็ bubble one เป็นอาหมวยนะคะ ส่วนอันนี้ คือการรวบผม
เอาอันไหนคะ
เอามาผมสองข้างอันนี้ค่ะน่ารักเฮ้ย อันนี้สิ เฮ้ย เราไปเจอที่ไหนนะ ไม่ใช่สิ
พี่รู้พี่อ่านออก
อันไหนอ่ะ มันอยู่แถวนี้แหละ ไม่ใช่ บอแมน
แป๊บ
บอแมนเดอร์
เดี๋ยวแป๊บนึงสิ
ไหน
แป๊บนึง
ไล่ดูให้หมดทุกอันเลย นี่ไง โอเค thank you ค่ะ ต่อไปสีผมนะคะ ผมเราสีน้ำตาลเข้ม เข้มที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราเข้มมากจนเกือบดำนะคะ ผมเราไม่ได้ดำสนิทแบบนี้
เปลี่ยนสีตาด้วยไหม เปลี่ยนสีตาไหม
เปลี่ยนสีตาสิคะ ตาสีอะไรดีอะสีน้ำตาลปะล่ะ
มาแบบนี้ไม่ค่อยสวยเหมาะมันไม่ค่อยเหมาะกับยูอะ ตอนนี้
ต้องเป็น brown true เหรอ อ๋อ โอเค
อันที่สอง
สีผิวอันที่สอง ถ้าเกิดข้างบนมันจะขาวนะคะ ขาวพรมเป็นยองใยเลย ต่อไป confirm ตรงนี้ และใส่ชื่อค่ะ
ใส่ชื่อซ้ำกับตัวละครที่แล้วนะ
G H E E S E C A K E เสร็จสิ้น confirm confirm โอเค เข้าเกมเลยค่ะฮึม
ใครอยากดูหน้าจอดำลงแล้วที
โอเคค่ะ มาแล้ว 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 นี่จะเป็นเรื่องราวนะคะ เรื่องราวภาษาอังกฤษเราขอไม่อ่านนะ แต่เราจะค้างหน้าจอให้ทุกคน stop ได้อ่านเองนะคะ
สคริปต์อย่างนี้แล้วผู้ชมจะไปรู้จะอ่านยังไงดี
เอ ไม่รู้อ่ะ เอ้ย มุมมองมันเกินไปอ่ะ
ให้ช่วยไหม
เราต้องซูมเข้า
ยูซูมไม่เป็น
ซูมเลย ซูมเลย
เกมนี้มันซูมยากยูต้อง ค่อยๆซูม
อ๋อ โอเค ประมาณนี้ค่ะ thank you ค่ะ ทำไมผมเป็นแบบนี้อะคะ
พี่ไม่รู้น้อง
ไม่ได้สร้างผมแบบนี้นะ
พี่ไม่รู้
อะไรเนี่ย แต่มันจะทำเองใช่ไหม
พี่ไม่รู้
มันจะมาเองใช่ไหม
ไม่รู้
เอ้ย เมื่อกี้เราลืมค้างอ่ะ อือหือ โอเค อ่า ให้เราไปสู้กับเจ้านี่ใช่ไหม จิ้มเจ้าตัวมาทีนึงค่ะ แล้วก็ อื้อ ต่อ ถ้าเกิดสูงสูงไปเรื่อยๆนะ เขาจะให้เราเลือกอาชีพด้วย โอเคค่ะ ขอเล่นอีกทีสิ เสร็จไป อ้าว ผู้ชายคนเดิมเหรอ หลีกไป โอ้ย ชายคนนี้ กรุณาเปลี่ยนทรงผมให้ฉันด้วย ได้เลย แต่ฉันไม่รู้จะเปลี่ยนให้เธอยังไงนะ <laughs> โอเค รอค่ะ รอ level up แล้วก็ quest
เดี๋ยวก็น่าจะได้เลือกอาชีพนะ
ใช่ เดี๋ยวได้เรื่องอาชีพ โอเคค่ะ
สวัสดีเอ็น
แล้วก็ quest ตรงกลางอากาศ
พี ซี สุดหล่อ
เอ้า กระโดดไม่ผ่านอีก เอ้า
เค้กมันก็มีรั้วให้ไปป่ะ
<laughs> ขี้เกียจอะ ผู้ชายคนนี้ กรุณาทำทรงผมใหม่ให้ฉันด้วย ทำ ทำผมไม่เป็นน่ะ
โอเค เชนคลาสดูให้ให้ทุกคนดูคลาสเลย
เค ค่ะเคค่ะ นี่คือนักดาบใหญ่
ดาบใหญ่โจมตี เดี๋ยวบอกเลยนะ ดาบใหญ่โจมตีแรงนะคะ แล้วก็จะโจมตีช้าแต่แรงค่ะ
เพราะว่าหนักใช่ไหมตอนดีชา
ใช่ แต่แรงนะ
ส่วนอันนี้
เป็น Ranger น้องปืนนะคะ
มือปืนค่ะ
ยิงระยะไกลทำ damage ได้น้อยนิดหน่อยนะคะ
เราเคยใช้ปืนในเกมก่อนนะที่เราเคยเล่นก่อนที่จะเล่นให้ทุกคนดูแล้วนะ ปืนมันต่อสู้ยากอะ พอยิงไกลเกินไปมันก็ไม่โดนมอน
ต่อไปนะคะ
ส่วนอันนี้ นักเวทใช่ไหมคะ
Magician นักเวทค่ะ จะสามารถโจมตีระยะกลางหรือไกลได้นะคะ
นักเวท
ถ้าระยะกลางเนี่ยโจม damage จะแรงตามตามสายของนักเวทเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะ damage แรง
โอเค ต่อไปอันนี้นะคะ เป็นนักฆ่า
ที่ไม่โดนสิ
เฮ้ย
โรก
เย้นี่คือนักฆ่า
เขาเป็นนักฆ่านะคะ เขาใช้มีดสองอันนะคะ เขาจะโจมตีรวดเร็วแต่ไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่
ส่วนนี่ เป็น
Wanderer นะคะ
วันเดอเรอร์
หอกโจมตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
หอก
แต่ว่าโจมตีระยะกลางได้ค่ะ
ส่วนนี่คือ
Revenger นะคะ ดาบค่ะ
นักดาบธรรมดา
เขาจะเป็นดาบสั้นนะคะ ดูสิคะ
อืม ถ้าเกิดเกมนี้นะคะ ดาบยาวคือจะไม่ยาวมาก ส่วนดาบสั้นเนี่ย เขาจะก็จะสั้นประมาณนี้นะ เกมตัวเกมเขาเนี่ย
damage จะน้อยแต่เร็วมาก
ค่ะ แล้วก็นี่
เขาเป็น
คือ
Creator นะคะ
ครีเอโต
เขาไม่รู้เป็นอาชีพอะไรแต่ใช้ค้อน
อืม ไม่รู้นะ
ต่อไป
ส่วนนี่เป็น
อาโคยเอ้ย
เป็นนักบวชค่ะ ฮิลได้
อาชอยเล่เอ้ยออกเสียงไม่เพี้ยนเลย นักบวชฮิลได้นะคะ damage รุนแรงฮิลได้อีกต่างหาก ชอบใช้ตัวละครนี้มากเลย จะใช้ตัวละครไหนดีคะ
ดาบใหญ่ค่ะ
ที่ไม่โดนสิ
เราไม่ใช้ละปืน ปืนมันโจมตีไกลเกิน
เวทไหม
ไม่อะ
ดาบใหญ่ก็ดาบใหญ่เลือกได้
ดาบใหญ่ค่ะ ชอบดาบใหญ่
เชนคลาสเลย
เชงคลาสเชงกรุณาเปลี่ยนทรงผมให้ฉันด้วย
โอ้มันน่าจะเปลี่ยนไม่ได้จริงๆแล้วแหละ
อะไรเนี่ยจึงสร้างมาเป็นผมแบบนั้นนะ เฮ้ยหลบไปหลบไปไอมอน ไอมอน ทำไมเราเดินผ่านมอนไม่ได้อะ
เพราะว่าเขาสร้างมาดีเกินเลย
อะไร คุณกรุณาเปลี่ยนทรงผมให้ฉันด้วย ฉันเกลียดทรงผมนี้ ดูค่ะ โอเค โอเค ถ้าเกิดว่าสูงๆเนี่ย เราจะให้นั่นได้อีกทีหนึ่ง
โอ้ดูชุดสวยสิ ชุดดีขึ้นเยอะเลยนะ
อืม ถ้าเกิดว่าสูงๆไปอีกนี้นะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนชุดได้
ใช่เหรอ
ใช่
เคยเปลี่ยน
ไม่เคย เคยดูคนอื่นเล่น
เคยดูพี่เล่นอะ
อ๋อใช่ โอเคค่ะ quest ของผู้ชายคนนี้ไม่จบไม่สิ้นสักที
ว่าผู้ชายคนนี้เขาเก่งเกินเขาอยากจะยื้อน้องไว้นานๆ
โอ้ย
เขารักน้อง เขาแอบชอบน้องมานานแล้วแต่ไม่กล้าพูด
เราให้จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ลิงก์ให้จิ้มตรง
เล่น Genshin Impact ดีกว่า
นั้น แล้วก็ yes โอเค
เหมือนจะมีคนให้เพชรฟรีนะ
ลิงก์แล้วก็ขึ้นมาแล้ว skip เกมนี้เราจะไม่อ่อมไม่อ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่าเราเป็นเอ่ออ่านหนังสือไม่ออก ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ต้องหกอย่างใช่ไหมหกอย่างใช่ไหมบวกลบคูณหารมาดีแล้วนี่ครั้งที่แล้วอะก่อนที่เราจะมาทำคลิปอะใช่ไหมว่าอันนี้ห้าเลยเจ็ดแปดหกโอเคหนึ่งสามสี่ห้าหก confirm โอเค close ปิดเลยค่ะ แล้วก็นี่เข้าไปข้างในนั่น เข้าไป เข้าไป ไปสิ ไป โอเค ไปแล้วค่ะ ค้าง ตอนนี้ค้างอยู่ โอเคค่ะ เรื่องราวมาต่อ เขาให้เราต่อสู้กับบอสนะคะ ผู้ชายคนนี้อีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ย โอเค เราต้องการเปลี่ยนทรงผมด่วน ไม่เป็นไรนะทรงผมนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ รอโหลด โอเคค่ะ เต็มร้อย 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 ไหนบอส ไหนบอส ไหน อุ้ยไม่ทำอะไรเลย Start เขาให้จิ้ม Start ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ โอเค ใช่เลย บอส โห บอสต่อสู้ยากปะเนี่ย บอสต่อสู้ยาก
ต่อสู้ไม่ใช่ต่อสู้
อยากต่อสู้ เออ นี่คือ skill เรา ดาบใหญ่ใช่ไหม เฮ้ย ดาบหาย อย่า skill นี้แรงสุดนะคะ ดาบเราหายอะ่ะ เราถือมือว่างเปล่าเลย <laughs> อือ เราชอบ skill นะ skill นี้แรง อือ อือ skill นี้ใช้ได้แล้ว อือ ไอบอสหันหลังไปตั้งหลักแล้วนะคะ แล้วมันก็มาโจมตีเราอีกรอบ skill นี้เอาไปกิน เค บอสตายแล้วค่ะ เค ฟานาเซียเกมเมอร์คุณมาดูสิ ตอนที่เราต่อสู้กับบอสเมื่อกี้ อุ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ยโหลดกันเลย ต่อสู้กับบอสเสร็จแล้ว quest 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 อยู่ไหน quest โอเคค่ะ Do not need to be blah blah โอเค โอเค ลิง level up level หกแล้วนะคะ โอเค รอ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  รอแล้วก็ skip ลิง มันจะลิงทุกรอบที่ที่เราทำอะไรสักอย่างนะคะ แต่ลิงก็ไม่ได้ช้ามากหรอกนะ โอเค เราจะไปที่ไหนไปดู โอเคค่ะ โหลดเต็มร้อยโหลดเต็มร้อยกำลังจะเข้าสถานที่ นี่เข้าสถานที่แล้วเว้ยเว้ยทำไรน่ะ อ๋อ ยังไม่ได้ปลดล็อก เอ่อทำ quest อัตโนมัติ มันก็เลยทำ quest เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะคะ ซึ่งเราต้องปลดล็อก เออ โอเค เรียบร้อยค่ะ กลางอากาศ เขาให้เราไปไหน เอ้า อ๋อ ผู้หญิงคนนี้ โอเคค่ะ ชอบกิลด์ ไม่ขึ้นตัวอักษรอะไร ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วรอ สคริปต์เลยค่ะ ไอ้นี่ สายลม สายลมพัดพาไปค่ะตรงนั้น จิ้มผู้หญิงคนนี้เหรอ ผู้หญิงคนนี้เขาใส่ชุดแบบ ชุดเทพอะอยากได้ โอเคค่ะ อันนี้ เขาให้เรา เฮ้ย นี่ไงดูสิ แล้วก็ เอ่อ ทำผมอย่างนี้นะ เข้าไปดูที่แฮร์สิ ทรงผมอะ สองทับสองใช่ไหม แล้วก็อันนี้ ตั้งค่าผมใหม่ค่ะ นี้ แล้วก็อันนี้ นี่ต่อ เสร็จแล้วอะ
ยูสร้างอันนี้อยู่แล้วนี่
แล้วพอออกอะ พอออกก็เป็นแบบเนี้ย
พี่จะไปรู้ไหมล่ะ อย่างงุนหงิดสิรำคาญ
มันหงุดหงิด มันหงุดหงิด
ทำไมภาพมันบังคับยากยาก
มันวิ่งเร็วเกินไง
โอ้ ยากเย็น
มันลิงก์อะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้วิ่งเข้าไปหาอะไรเลย ฮะ โอเคค่ะ
เธอเป็นดาบใหญ่ธาตุไฟเหรอ
ใช่ค่ะ ธาตุไฟ
ใช่
ฮะ น้ำแข็งเปล่า
จะน้ำแข็งได้ไงนึกว่า skill เป็นสีส้มหมดทั้งอันเลยอะ
อ้าว แต่พอโจมตีมันเป็นน้ำอะ
ดู กูลองโจมตีที โจมตีในเมืองมันไม่เกิดมันไม่โดนใครหรอกนะ
ได้ เนี่ย
โอ้ยแต่มันคือน้ำแข็งนะ
ดูอันนี้ ดูอันนี้ คิดว่าอันนี้แรงสุด
รู้ไหมอันเนี้ยมันเลือกที่สถานที่ได้นะ
ได้เหรอ เลือกได้เหรอ
ไม่ได้โทษ
เหมือนจะเลือกไม่ได้นะ
แล้วเราดูแอคแท็กนี้ ฮะ
ดูสิ ดาบหายไปในมือเลย เหมือนใช้ต่อยอะ เหมือนชกเอาอะ
ยูใช้ถามนี่
ใช่ไงใช้ดาบใหญ่
แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นวะ
ดาบหาย
เคส แอปอัดวิดีโอหน้าจอหาย
ไม่ได้หายใจอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ เราจะเล่นไปสัก โอ้โห จิ้มไปโดนอีกแล้ว เราจะเล่นไปสัก quest อะ จิ้มเลยอะ ปิดจ้ะ ไม่ได้มีอะไรให้ทำ
ดูไปดูในกระเป๋าอยู่นี่มีอะไรบ้าง
กระเป๋าเหรอ เข้าไปสิ เฮ้ย มีของใหม่ มีเสื้อผ้า
ยูใส่อยู่นะ
อ้าว นั่นน่ะ
อะไรเหรอ
โอ้โห ยา
ขอยืมหน่อยได้ไหม
ยืมทำอะไรคะ คุณสิทำอีหยัง คุณจะทิ้งดาบหรอ อยู่ทำอะไร หืม
คือว่ายูไม่ได้ใส่ดาบนะ
อ้าว
เมื่อกี้ยูไม่ได้ใส่ดาบจริงๆนะ แต่ทำไมดาบมันถึงไม่มาสักที
เอ้ยวิ่งเข้าประตูวาร์ปเลยเนี่ย
เพิ่งไปไหนอะ
เฮ้ยเราจะพานาวาไปไหน
อาจจะไปที่ข้างนอกที่เราสามารถไปฟาร์มของได้กับมอน
ที่เดิมที่เราทำ quest เมื่อกี้ค่ะ
ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆนะนะแบบที่ยูชอบทำในกันทีนี้ไหน
โอเค
สู้บอลได้สักห้าสิบตัวเอ้ยสู้มอนได้สักห้าสิบตัวแล้วก็เลือกปิดคลิปได้แล้ว
อ๋อโอเคห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว
โอเค เราทำ quest การสู้ม่อนนะคะ quest การสู้ม่อนมีด้วย โอเค เขาให้เราเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย
นับมอนด้วยนะเอาสักห้าสิบตัวถึงจะปิดคลิป
โอเค โอเคค่ะ ทำ quest การฆ่ามอนเสร็จแล้วจะปิดคลิป
เฮ้ย ถ้ามอนห้าสิบตัวเลย
เยอะเกิน
สิบก็ได้
อืมโอเค
สิบมันน้อยเกินอะมันอ่อนมันไม่เหมือนกันชินที่ต้องนั่งฆ่าอยู่ตั้งนานกว่าจะเสร็จ
อะไร เนี่ยให้เข้ามาตรงนี้ทำไม quest ตรงนี้มันยังไม่เสร็จหรอ ให้จิ้มใครเนี่ย
เมืองอีกแล้วพี่เบื่อเมืองจริงๆเลย
ใช่ เขาให้เราจิ้มอะไร เว็บเข้ามาใช่ไหมอะ
ทำไมเราเดินเดินทะลุคนได้แต่เดินทะลุ
ตรงนี้เหรอ
monster ไม่ได้
ไม่รู้อะ เรารู้คนได้จริงๆดูสิวุ๊บ
ตลกนะ
อืม วุ๊บเฮ้ย เฮ้ย คนนี้เท่มากเลยอะอยากได้อะ
ไหนไหนไหน
ชุดก็สวย อยากได้ชุด
มีคนเทพกว่านี้อีกเมื่อวานอะ
ใช่เมื่อวานเราเล่นแล้วมีคนเทพแบบนี้เลยค่ะ
คนที่ถือดาบอันใหญ่เบ้อเริ่มแล้วก็เออ
อืมค่ะเขาเป็นดาบใหญ่เหมือนเรานะแต่ว่าเป็นดาบคู่ แล้วก็เป็นดาบคริสตัลใส่ skin อะไรก็ไม่รู้มา
สวยมาก
เนี่ยว่าเราจิ้มตรงนี้ก่อนถึงจะ
แถมชุดก็แบบเท่
ชุดเท่มากค่ะ ตรงนี้แล้วก็ skip ลิงลังลงลัง โอเค ทีนี้ level up คุณจะพาไปไหน เออ ไปไกลๆแล้วก็ปั๊บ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 คนนี้อีกละ เขาชื่อฟาเนียฟาฟาอะไรไม่รู้ ก็ให้เราไปในนั้นแล้วค่ะ เฮ้ไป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  กลับสถานที่นอก ไม่ได้อยู่ในเมือง รอหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยโอเคโหลดไวมาก นี่ไง แล้วก็ถึง quest ฆ่ามอนแล้วเนี่ย แค่ค่ะ ลิงก์ แอดเทรคไปทั่วๆแหละ โอเคให้มันตายนะคะ Quest auto สิเขาให้เราทำอะไรอ๋อเขาให้เราฆ่านกอีมูตัวนี้
นกอีมูเป็นนกหายากอย่าฆ่าเลย
เออ เอาในเกม auto สิ ให้เราฆ่ามอนทุกตัวที่อยู่ในนี้เหรอ
ยูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย
ไม่ออกสิคะ
ยูอ่านให้ไหมเสร็จแล้วยูก็ขุดแร่หน่อย
อุ๊ย โอเค ขุดแร่ในเกนชินใช่ไหม
มันได้ทำอะไรนะว่ามาเขาให้ฆ่าออร์คสิบตัว
อ๋อคือตัวไหนอ่ะ
ออร์คไง
เอิม มันไม่ได้ขึ้น อืม
มันขึ้นอยู่บนหัวตัวละคร
อ๋อใช่ ออก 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 ออกคือตัวนี้ ออกคือตัวนี้จ้า นี่ไงได้เจ็ดตัวแล้ว โอ้โห ออก โหลามมาหาตัวที่เราไม่ควรฆ่าแล้ว ออกนี่ต่างหากที่ฉันควรฆ่า เหลืออีกสองตัวเท่านั้น เสร็จ ภารกิจ แล้วก็ไปจิ้มที่คนนี้นะคะ เสร็จสิ้น รอลิงก์ โอเค คนนี้อีกแล้วเหรอ ครับ โอเค จิ้มที่ตัวเขา skipping ไปไหน ไปไหนอ่ะ เอิมเขาให้เราไปนู่น มาทำไมตรงนี้ ผู้ชายคนนี้มีอะไร โอเคค่ะ สคริปต์ ต่อไป แถวนี้ไงคะ quest การฆ่ามอน ตรงนี้ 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 เราจะได้ตัวอะไรให้ฆ่าบ้าง มีออกอีกแล้วเหรอ ออกตัวเนี้ย ออกห้าตัวนะคะ โอเค ออกได้หนึ่ง ออกได้สอง นั่น โอเค ออกได้สาม ออกไปสี่แล้วค่ะ ต่อไปออกตัวสุดท้าย ตายได้สักทีเถอะ โอเค ต่อไปฆ่านกอีมูห้าตัว อีมู ไปตายซะเถอะ อีมูตัวนี้ด้วย อีมู อีมูได้แล้วนะคะสองตัว อีมูได้สามตัวขาดอีกสอง เราไปจิ้มตัวไหนไว้เนี่ย แม่ไม่ตาย แล้วอีโมนะคะเราอยากได้อีโม อีโมอีกสอง โอเคค่ะ แล้วก็อีโมตัวนี้อีก ตัวสุดท้ายแล้ว อีโมเรียบร้อย แล้วก็เหลือเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ นี่ ไดโนเสาร์ได้สามตัวแล้ว ไดโนเสาร์ได้สี่ตัว ตัวสุดท้าย โอ้โห ไปฆ่าออกแล้วอีก ต่อไปไดโนเสาร์ตัวนี้ Yes quest สำเร็จ ต่อสู้ไปอีกแล้วกัน ต่อไป quest ให้เราไปไหน ตรงนั้นค่ะ หาคนตรงนั้นแล้วก็ skip คลิปของเราจบเพียงเท่านี้นะคะ จิ้มโอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ บ๊ายบาย